ก็อาหารก็ได้ทานกันอิ่มหนำสำราญแล้วเดี๋ยวภาคบ่ายกำลังจะเตรียม
เอ่อไม่ทราบว่าพี่มาจากที่ไหนคะ
อ๋อเป็นมาจากอยุธยาครับเป็นสมาคมนักเล่น
ค่ะ ค่ะ
แจ้งเหตุอยุธยานะครับรวมๆกันมากับเพื่อนๆประมาณ สามสี่สิบ คน
ค่ะ
มามาเปิดบูธอาหารอยู่ สามสี่ บูธ
ค่ะอาหารอะไรบ้างคะที่เตรียม
ก็วันนี้ก็มีส้มตำนะครับ หมดไปแล้วนะแล้วก็มี
ค่ะ
ตอนเช้ามีต้มเลือดหมู
ค่ะ
ตอนกลางวันยำยำรวมมิตร
ค่ะ
เย็นนี้ก็ต้มยำต้มยำแล้วก็ทอดไก่ทอด
ค่ะ
นะครับ
มากี่ปีแล้วคะกับ
มาปีนี้เป็นปีที่สี่
เป็นปีที่สี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า ดีครับ
ค่ะ
มางานอย่างนี้นะครับคนที่ไม่เคยมาก็จะรู้ ว่ามาแล้วจะสนุกขนาดไหนแล้วก็ได้บุญด้วยนะครับเห็นเขากินกันแล้วว่าดูนะกินไม่มีอะไรเหลือเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
กินลาบไปหน้ากองเลยอ่ะ
ใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาแล้วถือว่าได้มาทำบุญ
ค่ะ
แล้วของก็หมดนะมาไม่มีการเหลือกลับบ้านนะ
ค่ะค่ะ
ครับก็รู้สึกดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตหน่อยนะคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย ชื่ออะไรครับ
ไม่ครับ
เป็นยังไงบ้างสนุกไหมกับงานวันเด็ก
สนุกครับ
เหรอได้กินอะไรบ้างลูก
หลายอย่างครับ
เช่น
ลูกชิ้นขนมครับ
อ่า
น้ำครับ
อ่า
ข้าวครับ
ค่ะอะไรอีกไหม
ไม่ครับ
ไม่แล้วเหรอแล้วของเล่นล่ะได้อะไรบ้าง ได้ของเล่นยัง
ได้แล้วครับ
ได้อะไรครับ
หุ่นยนต์ แล้วก็ตุ๊กตา
จำไม่ได้แล้วหุ่นยนต์อย่างเดียว
แล้วก็ม้าลายครับ
อ๋อชอบไหมชอบไหม
ชอบครับ
อยากให้จัดอย่างนี้ทุกปีไหม
อยากครับ
เออโอเค bye bye ก่อน bye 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 สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนคะ
สระบุรีค่ะพระพุทธบาท
ค่ะ พุทธบาทนะคะวันนี้นำอะไรมาเลี้ยงน้องๆบ้างคะ
ค่ะ ข้าวหมูแดงกับข้าวหน้าไก่ แล้วก็
ค่ะ
ของเล่นสำหรับเด็ก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขนม
ค่ะ ค่ะ อ่าร่วมงานกับกลุ่มนี้มากี่ปีแล้วคะ
สิบ สิบห้า ห้า ประมาณ สิบสี่
ห้าปี
สิบห้า ปีค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ กับงาน
ก็ ก็ดีอะ ชอบ
ครับชอบมาทุกปีครับรู้ว่าปีนี้เย็นหน่อย
มาทุกปี ค่ะ
เย็นครับชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำปีนี้ชุ่มฉ่ำ
นะคะ ดีทุกปีเลย
สนุกนุ่งหนานนุ่งหนาน
อ๋อทุกงานทุกงาน
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนคะ
สวัสดีครับ อ่าของเรามาจากรังสิตครับ
ค่ะ
ก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆมาจากอ่าบิสโตน
ค่ะ
แล้วก็จากคลองสามคลองสี่
ค่ะ
และที่รังสิต
ค่ะ
ครับผม
มีวันนี้มีอะไรมาเลี้ยงน้องๆบ้างคะ
วันนี้ก็มีครับอ่าร้าน โง่นี่ก็มอบข้าวสารมาให้สองกระสอบ แล้วก็ จากเพื่อนๆก็รวมเงินกันซื้ออาหารมาแล้วก็ต้องขอบคุณสุภาพบุรุษลูกทุ่งลุงสุริยาครับก็มอบเงินมาช่วยในการซื้ออาหารมาวันนี้ก็จะมีข้าวต้ม
ค่ะ
เมื่อคืนก็ทำไปแปด แปดหม้อเก้าหม้อ
ค่ะ
แล้วก็มีต้มขาหมูใส่ไข่พะโล้
ค่ะ
แกงเขียวหวานไก่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวที่กำลังจะเตรียมกันอยู่นี่ก็จะมีจับฉ่ายมีแกงเหลือง
ค่ะ
สองคันรถครับกับข้าวยังไม่หมด
เยอะมากเลยนะคะ
สำหรับพี่น้องกับ
ค่ะไม่
พี่น้องโครงการวันเด็กสัญจรแล้วก็น้องๆที่โรงเรียนอย่างนี้แล้วก็ผู้ปกครองด้วย
ค่ะ ร่วมงานมากี่ปีแล้วคะกับกลุ่มโครงการวันเด็กสัญจร
อ๋อร่วมงาน ในส่วนตัวของผมนี่มาได้สิบเอ็ดปี
ค่ะ
แต่โครงการนี้ครั้งนี้ครั้งที่สิบเจ็ดเป็นปีที่สิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ผมมาสิบเอ็ดปีแต่ปีนี้ปีที่สิบเจ็ด
ใช่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบเจ็ด
ของโครงการทั้งหมด
ค่ะ
ก็เนี่ยจากพี่ๆจากคุณนิกรเนี่ยจากร้านเสื้อปะทูอัมพวา
ค่ะ
แนะนำบอกต่อกันมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากคุณตีคุณตีนี่ก็อยู่บิสโตนนะคุณตี
ค่ะ
เรามีเชฟหลายคนครับคุณลง
คุณลง
เชฟเชฟเลิกเชฟไก่นี่เชฟหนึ่งครับมาจาก
เชฟหนึ่ง
เชฟหนึ่งเสื้อดำอันนี้มาจากสงขลาเลยครับ
มาจากสงขลาเลยนะคะ
หนีน้ำท่วมสงขลามางานนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ มากี่ปีแล้วคะพี่
อ๋อมาหลายปีครับ
หลายปีแล้วนะคะ
เชฟเชฟเปาเชฟเปานี่ก็อยู่เบื้องหลังนะเชฟเปาใส่หมวกอันนี้มือปรุงปลาร้าทรงเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
เชฟไก่ตอนนี้กำลังพาลูกไปฉี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมาก็มีแต่ตรงนี้มีแต่พ่อครัว
ค่ะ อยากให้พูดความรู้สึกเกี่ยวกับงานวันเด็กในปีนี้หน่อยค่ะ
อ๋อวันเด็กปีนี้ก็รู้สึกประทับใจนะครับที่ขนาดฝนตกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมไปสิบเอ็ดปีโครงการนี้มีสิบเจ็ดปีก็จริงแต่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเจอฝนเลย
ค่ะ
เจอแต่หนาว
ค่ะ
แล้วก็วันเนี้ยฝนตกแล้วก็น้องๆผู้ปกครองแล้วก็พี่น้องโครงการวันเด็กสัญจรเรานี่ก็ไม่ไม่ถอย
ไม่ถอยนะคะ
สู้เพื่อเด็กไทยเพื่อน้องๆครับ
เพื่อน้องๆ โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ไม่ทราบไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนคะพี่
พี่อยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะ อยู่ที่นี่ อ๋อ เป็นคนพื้นที่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนำไอติมนี้มาเลี้ยงเด็กๆในวันนี้
ค่ะค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานวันเด็กปีนี้
คนนี้ คนนี้เป็นหัวเรือใหญ่ดีกว่า
อ๋อคนนี้เป็นหัวเรือใหญ่นะคะ เป็นคนที่เริ่มนำไอศกรีมมาใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงคะกับงานวันเด็กปีนี้
อ๋อก็ความจริงตั้งใจมาอยู่แล้วค่ะ มันก็รู้จักคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบมาจากที่ไหนคะ
อ๋ออันนี้มาจากกำแพงเพชรค่ะ
มาจากกำแพงเพชรค่ะ มาร่วมงานที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ ยังไม่เคยมากับเอ่อของของใช่
กับ
ยังไม่เคยมากับกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่จะไปกลุ่มของตัวเองไททันค่ะ
ค่ะ และรู้สึกยังไงกับงานของกลุ่มนี้บ้างคะ
<laughs> ก็โอเคนะคะ ขนาดฝนลงนี่ยังสู้ไม่ถอยเลยค่ะ
ค่ะ
ประทับใจมาก ๆค่ะ
ประทับใจมากๆ
ใช่
ค่ะ
เลยค่ะ
ใช่ดีใจแทนเด็กๆที่นี่ด้วยเพราะว่าส่วนตัวทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ถ้าฝนไม่ตกจะสนุกกว่านี้เยอะเนาะ
ค่ะขอบคุณ ใช่ถ้าฝนไม่ตกออกไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
คะ
หลายปีมากแล้วค่ะ แปดเก้า ปีแล้วค่ะ
นะคะ
แปดเก้า ปีแล้วค่ะ
แปดเก้าปีแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานวันเด็กปีนี้
อ๋อ ก็สนุกค่ะ
สนุกดี
ค่ะ
ปีหน้าจะมาอีกไหมคะ
มาค่ะ
มาทุกปีเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ นะคะ ไม่ทราบ
ค่ะ
ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ
น้องๆมาจากที่ไหนกันคะ
มาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระค่ะ
ขอความรบกวนรบกวนทุกท่านนะครับมาลงทะเบียนนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างกับงานวันเด็ก
นะหัวใจ อันเข้มแข็งอันแรงกล้าแห่งการให้การเสียสละ
ก็ มันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจอะค่ะ
นะครับ
เพราะว่าเวลาเราได้มาจัดกิจกรรมให้กับน้องๆแล้วก็ออกนอกสถานที่อย่างเงี้ยค่ะ
ที่มาร่วมกันในครั้งนี้นะครับฝนตกด้วย
แล้วก็มันเป็นกิจกรรมที่เราทางวิทยาลัยวิทยาลัยอะค่ะช่วยกันก็คือว่าส่งตัวแทนเพื่อนมาแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณหรือว่าของต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราทางวิทยาลัยอะค่ะจะช่วยกันทุกชั้นปีเลยแบบ
นะครับฝนตกด้วยแต่ก็ยังไม่ย่อท้อ นะครับ ตากบั่นมาจนทั้ง ท่ามกลางสายฝนนะครับมาร่วมกันในวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับ รถท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ขอให้มาลงทะเบียนนะครับ
ช่วยกันช่วยกันนะคะในการหาสิ่งของแล้วก็จัดสิ่งของที่จะมาใช้ในวันนี้ค่ะ
ไม่ทราบว่าสติกเกอร์กับวัตถุมงคลยังอยู่ไหมพอไหม
ค่ะ ไม่ทราบว่ากิจกรรมที่เตรียมมาให้เนี่ยมีอะไรบ้างจ๊ะ
ยังมีนะครับยังมี
อธิบายให้พี่
ก็
นะครับสติกเกอร์
ฟังนิดนึง
วันนี้ก็อันนี้จะเป็นทางซุ้มด้านนี้ก็จะเป็นพวก
นะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่ทางโครงการจัดเตรียมไว้ให้
ด้านความรู้เกี่ยวกับทางด้านสุขภาพอะค่ะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เป็นเรื่องพื้นฐานที่น้องเด็กประถมเนี่ยที่
พลขับนะครับพลขับกันแล้วกันนะฮะ
ที่จะรู้อะค่ะก็จะมาให้ความรู้กัน แล้วก็ให้เหมาะสมกับเด็กอะค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเรื่องของการซีพีอาร์ค่ะ
ผู้ที่ขับขี่พาหนะมานะครับมารับวัตถุมงคลนะครับเราตั้งใจมาทำความดีให้เกิดขึ้นบน
คือให้น้องแบบ ได้รู้ได้รู้จักอะไรที่มัน
สถานที่แห่งนี้นะครับผมก็เชื่อว่า
ตื่นเต้นหรือว่าแบบแปลกใหม่ก็คือเป็นการแบบปั๊มหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งดีๆที่เรา
อ๋อสาธิตให้
ให้ดูสนุก
ทำขึ้นนั้นน่าจะ
น้องๆดู
สนุกใช่ค่ะสาธิตให้น้องๆดูแล้วก็มีของรางวัล
คุ้มครอง สมาชิกทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้แม้ว่าฝนฟ้าจะตกตลอดเวลานะครับ
มีของรางวัลด้วย แล้วอย่างนี้สาธิตให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็อยาก
อ๋อเดี๋ยว
มีตัวแทนไหมคะ
ให้ทุกคนได้มีความสุขร่วมกัน
มีเดี๋ยว
เชิญเลย
นะครับ
ไปหาพี่
เชิญเลยเชิญ
เราก็ไม่อยาก
ฝั่งนู้นเลยค่ะ
เลย
ให้ฝนตกนะครับกรรมการทางพื้นที่ก็ไม่อยากให้
มา เดิน
อันนี้
ฝนตก
มาเลยค่ะ
จะเป็นรุ่น
นะครับแต่ว่า
เดินมาเลย
อันนี้จะเป็นรุ่นพี่หนูนะคะ
เรา
ก็คือว่าพี่เขา
ค่ะ
ควบคุมไม่ได้นะครับ
มาหลายปีแล้ว
สวัสดีค่ะเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
แต่ เราสามารถ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่ามากี่ปีแล้วคะกับ
บริหารจัดการให้งานเกิดขึ้นต่อไปได้นะครับเกิดขึ้น
มาเป็นเป็นปีที่สามค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการมา
ต่อไปได้ ในท่ามกลางสายฝน
ก็มาแต่ละ
แต่ละครั้งละ
วันนี้เราก็จะวัดใจว่ากองเพลิง
มาแต่ละครั้งก็แบบความรู้สึกมันก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ แบบว่า
นะ กองเพลิงกองไฟในวันนี้จะจุดได้ไหมกลางสายฝนอ่าเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับกรรมการโครงการวันเด็กสัญจรของเรา
มันเห็นการทำงานที่เป็นทีมแล้วก็เห็นแบบพี่ๆทุกคนอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกอะไรนะ
นะครับดูที่ว่าจะเป็น
เต็มที่กับงานตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับ
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะไม่งั้นไม่มาถึงสามปี
การจัดงานท่ามกลางสายฝนจริงๆนะครับ
เอ๊ ปีหน้าก็มาอีกใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นะ
เพราะว่า
มีการ
อ๋อจบแล
จบแล้ว
ปรับปรุงมีการปรับแผน
้วต้องส่งต่อน้องๆมาอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตลอดเวลานะครับ
พี่อยากดูสัมตรงเนี้ยค่ะสาธิตนิดนึง
สาธิตค่ะ
หนูเล่
ใครจะเป็น
พี่เลสาธิตเลยค่ะ
ใครจะเป็นนายแบบนางแบบให้ดู พระเอ๋ ไหนคะ น้องน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเลค่ะ
ชื่อเลนะคะ
สมัครครูที่ไหนอาจารย์เบิ้ม
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเลจะสาธิตเขาเรียกว่า
สมัครครูที่ไหนโอเคเดี๋ยว
การ ซี พีอาร์
เดี๋ยวมีจุดรับลงทะเบียน
การซี พีอาร์ให้ดูนะคะ
ช่วยผู้ป่วยฟื้นคืนชีพค่ะ
นะครับ
เบื้องต้นอ่ะ
ลงชื่อลงชื่อที่ท่านผู้พันนี่ก็ได้ผู้พันพนมพร
อันนี้นะคะก็เอามาสอนให้กับน้องๆได้ดูกันแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้ขึ้นมาลองทำดูด้วยค่ะ
คนจดทะเบียนรถยนต์นี่แหละ รับจำนวนยี่สิบคนนะยี่สิบท่านเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ขั้นต้นนะคะเราก็ต้องลาก
สาวๆเด็กๆนะฮะ
เดี๋ยวนะคะนิดนึงประโยชน์ในการทำ
ได้เลย หนุ่มๆได้
ก็ในกรณีที่ผู้ป่วยที่แบบคลำชีพจรไม่ได้ไม่หายใจอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถช่วยให้เขาฟื้นขึ้นมาก่อนที่เราจะเรียกรถพยาบาลก่อนที่เราจะพยาบาลจะมาถึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วงั้นเรามาดูที่ขั้นตอนกันเลยนะคะ
อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นหุ่นที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ฝึกนะคะ และเวลาที่เราจะ ซี พี อาร์ เราก็ต้องหาชายโครงก่อนเนาะ แล้วเราก็ลากมาที่ตรงจุดกึ่งกลางของอกนะคะ แล้วเราก็เอาอุ้งมือตรงนี้ค่ะ วางลงไป
เอ่อ
อ่ะแล้วก็กดลงไปนะคะ
ถ้างั้นรบกวน
อ่ะเดี๋ยวจะกดให้ดูมันจะมีไฟขึ้นมานะคะ
เอ่อทรบอปพลนิดนึงนะครับ เอ่อเราจะใช้
เห็น เห็นไฟไหม อันนี้ไฟนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดกดถูกมันจะเป็นสีเขียวขึ้นสอง
ขึ้นสองดวง
ค่ะก็หลักในการกดนะคะ
เอ่อทรบ เอ่อเราเราจะปรับฐานนาทีทองให้
มันก็กดสามสิบครั้งต่อการเป่าปาก
ค่ะ
น้องๆนักเรียนเข้าดีกว่าเดี๋ยว
สองครั้งค่ะ
ค่ะ
เอาตุ๊กตาตรงนี้ไปให้หมดเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเรากดผิดมันจะเป็นสีแดงอย่างนี้ให้ดูค่ะ
นะครับไปเข้าตรงนู้น
ว่า
ให้หมดเลยแล้วก็เราก็คัด
เราผิดตำแหน่งหรือว่าน้ำหนักเราไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คัดสำหรับที่จะจับรางวัลไว้สักชุดหนึ่งนะ
แล้วก็บวกกับการเป่าปากด้วย
พี่แดงนะ พี่ประพี่ประไทยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คัดสำหรับจับรางวัลไว้ต
โอเคนี่คื
แค่นี้
ัวใหญ่ๆนะประมาณสัก
อการสาธิตคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบยี่สิบชุดก็แล้วกันนอกนั้นก็ให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนเข้าตามฐานก่อน
มาเข้าแถวเนี่ยนะสวัสดีค่ะ
นะครับหรือจะปรับแผนตอนฐานนาทีทองนั้น
ครับ
สวัสดีค่ะไม่
ผู้ปกครองที่มาที่มีลูกเรียน
ครับผม
ไม่ทราบว่า
อยู่โรงเรียนนี้หรือว่าผู้ปกครองนักเรียนที่เข้าฐานด้วยเนี่ย
มาจากที่โรงพยาบาลไหนคะวันนี้
อ่ามาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงครับ
ก็ให้เข้าไปด้วยกับลูกๆก็ได้ นะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้มา
ต่างคนต่างเลือกรับกันก็ได้
อ่าร่วมกิจกรรมแล้วก็
อยู่ที่การจัดการของ
ให้บริการ
คณะที่จัดทีมฐานนี้ด้วยนะครับ
รักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้มาร่วมกิจกรรมครับ
ค่ะนำอะไรมาให้บ้างคะ
ครับผม
เป็น
อ่าวันนี้ก็จะมียายาเบื้องต้นก็คือยาอาจจะเป็นยาแก้ปวดแก้ไข้ทั่วไปยาแก้หวัดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำแผล
ค่ะ
ยาแก้เป็นลมแอมโมเนียหอมอะไรเงี้ยฮะ
ครับตอนนี้
ค่ะ
ครับผม
ทางเจ้าหน้าที่นะครับทางผู้นำท้องถิ่นก็ได้จัดหาเต็นท์นะครับมีอบตบ้านดงนะครับ
อ๋ อ เอ่อเป็นยังไงบ้างคะกับอ่างานวันเด็กในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็โดยทั่วไปถือว่ายิ่งใหญ่มากครับแต่ว่าอาจอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องเรื่องฝนนิดนึง
มาจัดเตรียมไว้นะครับก็รบกวนที่สุดนะฮะทีมวางแผนนะครับทีมวางแผนทีมสถานที่
ค่ะ
ก็ก็ก็ยังกังวลใจอยู่ว่า
นะครับ ช่วย
หลังจากที่
ชี้แนะนะครับจุดที่ตั้งเพื่อวางแผน
ผู้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับเว้นนะฮะ
อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยน
เว้นตรงพื้นที่
ค่ะ
ครับผม
ตรงกลางไว้ด้วยหรือว่าตั้งให้ก่อนนะครับค่อย
ถ้างั้นต้องเตรียมยาไว้อีกเยอะๆเลยนะคะ
ครับผม
ขยับขยายก็ได้นะสำหรับเป็น
ครับ
นะคะขอบคุณ
เป็นกองไฟ
ครับผม
มากค่ะ
ให้กับกลุ่ม